ย้อนคำทำนายหมอปลาย พรายกระซิบคู่รักดาราจะแต่งงานบอกใบ้อย่างเป๊ะ จากกรณีที่พระเอกหนุ่มหมากปริญเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวอย่างคิมเบอร์รี่แอนเทียมซีริแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นสถานที่ที่หมากขอคิมแต่งงานนั้นยังเป็นโรงแรมที่แฟนสาวชอบมากเนื่องจากเป็นโรงแรมออเดรย์ เฮปเบิร์นนักแสดงที่คิมชื่นชอบจัดงานแต่งงานแถมมีเพื่อนสนิทอย่างญาญ่าและณเดชน์ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้อีกด้วยล่าสุดทางรายการครอบครัวบันเทิงช่อง 3 ได้ย้อนคลิปคำทำนายของหมอปลาย พรายกระซิบที่เคยถูกถามเรื่องนี้กลางรายการเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาว่าระหว่างณเดชน์ ญาญ่ากับหมากคิม 2 คู่นี้ใครจะแต่งกันก่อนซึ่งหมอปลายก็ตอบว่าแต่งเนี่ยใครแต่งก่อนกันใช่ป่ะผู้หญิงผมสั้นก่อนที่ต่อมาจะมีข่าวดีหมากขอคิมแต่งงานซึ่งผู้หญิงผมสั้นตามคำทำนายก็น่าจะหมายถึงคิมเบอร์รี่นั่นเองหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแฟนรายการหลายคนแสดงความคิดเห็นบอกว่าแม่นมากเพราะตอนนี้หมากได้ขอคิมแต่งงานแล้วแต่ก็มีบางคนทักว่าแบบนี้น่าจะถูกครึ่งเดียวหรือเปล่าเพราะช่วงท้ายคลิปนั้นหมอปลายถูกถามว่าอีกนานไหมปีนี้หรือเปล่าแล้วเจ้าตัวบอกว่าปีนี้คงน่าจะยังน่าจะขยับไปอีกนิดนึงแต่ถึงอย่างไรก็ยังมีคนที่โต้แทนโดยมองว่าหมอปลายน่าจะหมายถึงอาจจะยังไม่จัดงานแต่งงานในปีนี้ก็ได้แต่ขอแต่งงานไว้ก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ